เอาเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ เออ สมอ ดังๆ
ถ้าอ้ายหน้าใหม่น้องนางเอิงเอย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่น้อ หน้าอ้ายบ่ขาวใส ขาวนางเลยบ่มีใจ หากเจ้าเขาเอาไปฮู้อยู่ อ้ายมันคนบ่หล่อ ขอเว้านำแน่ได้บ่ เจ้าใส่ครีมหยังน้อ ใจคือดำแท้ จอบส่องเบิ่งน้ำเบิ่งเจ้าไปกับเขา บ่อยากกินฮอดข้าว ฮู้
นี่ ต่อไปต่อ ที่ไป
ทำเร็ว มานั่ง เดี๋ยวเอาตังค์มา
สิมีใจให้อ้ายแน่บ่น้อ ถ้าอ้ายรูปหล่อคือเขาฮักได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า ถ้าอ้ายหน้าใสน้องนางเอิงเอย
นี่นะคะทุกคน เราก็มาถึงขั้นตอนสองผ่าแล้วนะคะทุกคน ถ้าผ่าแล้วก็จะ แล้วก็ผ่าลงก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เราจะไปเทใน อะไรนะ นี่ค่ะ เอานะคะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม เทเลย โอ้โห โอ้โห อื้อหือ น้ำกระเด็นมากเลยค่ะทุกคน เราเทลงใส่หม้อนะคะทุกคน หม้อใหญ่มากนะคะ
ต้มน้ำมะกรูดนะคะ ก็เพราะว่ามันจะได้คั้นง่าย จะต้องบีบเอาน้ำมันนะคะ นี่มันแข็งค่ะ มันต้องต้มให้มันอ่อนนิ่ม นี่คือส่วนที่เหลือ
ดำแท้ จอบส่องเบิ่งน้ำเบิ่งเจ้าไปกับเขา
พ่อแม่และพี่น้องทั้งหลาย มีทั้งหญิงทั้งชาย เลิกกันซื้อหวย พี่น้องนั้นอยากจะรวย เลิกกันซื้อหวยนี่เรามาลงทุน
ยายหนูเบิดแล้ว
พวกคุณก็ที่มีเด่นว่าง พวกคุณกะที่มีดินว่างจ้างรถมาถางปลูกเบิดสุอย่าง ปลูกปาล์มนี่ปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกหน่อยนั่นสิบ่รวย เลี้ยงงัวควายนำพร้อมนั่นปลูกผักหอมผักกาดผักบัวใส่ปุ๋ยขี้งัวเด้อพวกหมู่เจ้า กินแล้วนั่นจังสีดี ปุ๋ยเคมีก็อย่าเอามาใส่ กินลงไปเป็นมะเร็งในท้อง สิฮ้องหมอซอยบ่ได้ มันกินทางใน ระวังไว้ ระวังไว้ แต่ละละแต่แต่แต่ละละแต่แต่ลิเลเลแต่ ฮักไผกะบ่คือฮักเจ้านี่จะแม่นอยากเว้าอยากคุยจักข่าว
รอบเดียว มีหญิงถังอยู่
ยามหนาวนี่เป็นยามอยากกอดลูกหัวใจคิดฮอดสู่คอยอยู่ไกล
แม่คิดว่าหนูผ่ายัง แม่คิดว่าหนูผ่ายัง
ตาไหลนี่น้ำตาคอยออกคิดฮอดสู้นั่นดอกบอกเจ้ากะอีหลี
หนึ่งสองสามแป๊ะ ได้ปะล่ะ
อีดี ลีสวัสดี
เราที่กองลูก
หักพี่นี่มาแต่
กระซ่อนใหญ่
ที่กรอง
ดนดน
เลยกระซ่อนใหญ่นะมาตักเกาะ
หักคนกะมาลายนี่ลอยแล้วกะบ่คือ
แบบไหนอ่ะที่กรองเอาแต่นั่นนะบอก
ไปเก็บเลย
หักแล้วขวัญตาไม่เจ้าเอ่ย
ไปเก็บเลยไป
ตึงตังกะตึงตังตึงตัง
ไป
มาลึงตึงตังก็มาลึงตึงตังเอาไป ไปลุกลุกลุกเอาไปช่วยกันช่วยกัน เชิญเถิดเชิญพ่องามคำ ผู้ใดหำดำอย่าวิ่งเข้ามา เชิญเถิดเชิญพี่คนขา ยิ้มหน่อยละเธอนะเจ้าพี่นะพอเชิญพี่มากะมาหาเล่นลำวง
ฟ้อน
รูปหล่อพี่อย่ายืนกุดทรงก็ส่วนในพี่สมยงก็เสินมาโค้งต่อไป ยิ้มหน่อยละเถอะนะพี่นะขอเชิญพี่มาก็มาหาเล่นลำวง
เอาบักใหญ่ล่ะ
เชิญเถิดตีพ่องามคำผู้ใดหมอลำก็เชิญวิ่งเข้ามา มาเด้อพี่บาลำกันให้เบิ่งลำไปหึงแหงฟอนเจ้าก่อนนี้มวนลายสีส้มผู้เจ้าผู้ตู่เงินหมื่นอย่าลืมน้อง ใจคิดฮอด
ให้ตาไกวหลาน ตาหลับ ตาหลับทิ้งตึงตังแล้ว พ่อ จะรับนี่ป๋าไหมน่ะ ให้กล้วยหลาน เอาไอ้จุ่มแล้วแม่ไปกล้วยโอเค
ลาเอ๋ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป
ตื่นนอนแล้วครับ เห็นไหม แม่กำลังทำไม่นั่นเลยลูก แม่กำลังทำ
ลาเอ๋ยคนูงามน้องลาฮักให้ไปบ่มีค่ากับเจ้า
น้ำมะกร ด ชื่นใจจัง
เลยแม่นบ
เลยหมาน้อยของอีแม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
่ ลาเอ๋ยฟังอายสา
ยิ้มหน่อย
ก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้ม หน่อย
ลาเอ๋ยคันไผบ่จริงคบแล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลยได้บ่
นอนต่อไหม
คนจริงใจ
หลับต่อไหม
มันก็วางเบิดละลา
หลับตาเลย หลับแล้ว
ฮู้ บ่ว่ามันเจ็บโอ้ยน้อความหักเพห่างน้ำตาอายไหลยาวยาว
หลับแล้ว
โอ้ยน้อ สั่งเด็กคนหลายใจ
อืม
ฮักไผบ่จริงสักที โอ้ยน้อ
เสร็จแล้ว
ความคำแก้มใสไว้ใจบ่ได้อีหลี
อืม ก็จะมี
โอ้ยน้อ สุดท้ายอยากขอให้เขาฮักเจ้าเด้อลา
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ
เอ๋ยฟัง
เอา
อายสาก่อน
มาคั้นนะคะทุกคน
ฟังอายสาก่อนคนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ๋ยคันไผบ่จริงคบแล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลยได้บ่ คนจริงใจมันก็วางเบิดละลา ฮู้บ่ว่ามันเจ็บ
และนี่ก็คือ น้ำมันที่เรากรองไปแล้วรอบหนึ่งแต่เราจะต้องใช้ผ้าขาวบางกรองอีกรอบนะคะ
เขาก็ว่า
ใส่กรองไปแล้วรอบหนึ่ง
บอก
โอ้ยได้เลย
โอ้ยน้อ ความหักเพห่างน้ำตาอายไหลยาวยาว
เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็เราจะมาเริ่ม ทำน้ำยาล้างจานกัน
เอาบอกเอามากินไม่ห่อมือขนาด
เนี่ยค่ะ เราก็ได้น้ำมะกรูดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ผสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต้องวนไปทางเดียวกันนะคะ ห้ามตีกลับนะคะ ห้ามวนกลับ ให้วนไปทางเดียวกันค่ะ
น้ำมะนาว ทยอยใส่
วนเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ กวนเรื่อยๆค่ะ
ทำไมมันเร็วจัง
คนคน เดี๋ยวขึ้นคน คนไป
คนคน คน คน คนจ้ะ
เบาๆเบาๆอย่าแรงกระเด็น
นี่
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ
ได้
เบาๆ
ยังรอเธออยู่เสม
คนไป
เบาเบา
อ
ให้ถึงข้างล่างด้วย
จังจัง
ครับ
จังมาก
ถึงเธอไม่
คนอัวแล้ว
นานเท่าไร
โอ้โอ้
แค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราเคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไป
บายบายบาย
ปล่อยดูว่าคนนี่ลูกนี่คนอย่างนี้เรื่อยๆ คน
บาย
เอาน้ำมะกรูด
มามา
คนเร็วคน คนเลย
เอามานี่เอามานี่ก่อนมาเดี๋ยว
คน คนเบาๆ
มาจัง แล้วคนของมังกร
คน
ทำไมน้องมันเป็นแบบนี้อ่ะ อุ้ย
เบิ่ง
ไม่เอาไม้กั้นอันนี้มาแต่ไหน
ก็ทำไว้ไง
ฉันดีไม่พอ เธอนั้นจำต้อง
อีก แล้วเช็ดทำไม อีกไม่ง่วงแล้วอยากนอนอยากนอนทำ
จี เที่ยว
อีกหนึ่งสอง
สอง
สอง
นี่ต่อไป
คนคน ครับ
ลุยลุยลุย
โอเค จะพักไว้ให้ มันนิ่งให้มันเซ็ตตัวนะคะไอตัวที่มันเป็นฟองๆอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ก็จะปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ5-8 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่อุปกรณ์เรานะคะ นี่อันนี้เป็นน้ำมะกรูดของปีที่แล้วเราทำแล้วก็เก็บไว้นะคะปีนี้เราเลยเอามาทำเพิ่มเติมนะคะได้ทั้งหมด2ถังนะคะมีถังนี้แล้วก็ถังนี้ค่ะอันนี้เป็นน้ำมะกรูดที่เราคั้นเมื่อวาน ก็ได้เอ้า คุณอ่ะ
เบิดทุกตนผู้คนก็ขาเด้ออายุวันโนสุขังบาลัง
สาธุ แม่ใหญ่ก็ขอให้อยู่มั่นขวัญยืน
สาธุสม
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธ
สมุพรปากสาธุ
นะ
ว่าซื้อนั่นซื้อหยังมาให้ขอให้ ต้องมาดปรารถนาเด้อ ให้ก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย มีความสุขกายสบายใจ
นี่ได้ประมาณนี้จ้า
นี่ค่ะน้ำยาล้างจานที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ EP หน้าเราก็
จะมาดูกันว่า
จะมาดูกันว่า
เราจะทำอะไร
เราจะทำอะไรนะคะ
ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเค
แล้วก็กด Subscribe ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย